สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเกมที่ 18 ประจำเช้าอาทิตย์ที่ 9 มกราคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซนเปิดบ้านเสมอกับอูนิโอนเบอร์ลินไป 2-2 เจ้าบ้านได้ 2 ประตูจากแพทริกชิกและก็โจนาธานทา ในขณะที่ทีมเยือนได้ 2 ประตูจากกริชชาพอมเมลครับยิง 2 ประตูไปเลย ไฟรบวกก็เปิดบ้านเสมอกับอาร์เมเนเบเลเฟลไป 2-2 เจ้าบ้านได้ 2 ประตูจากยานิกฮาเบเลอร์และก็ชองอูยอง ส่วนทีมเยือนได้ 2 ประตูจากมาซายะโอคุกาวะและก็ไบรอันลาสเม่ กอร์เดเฟือร์วันนี้เปิดบ้านเสมอกับสตุตการ์ดไป 0-0 ฮอฟเฟนไฮม์เอาชนะเอาส์บวกไป 3-1 เกมนี้ทีมเยือนนำไปก่อน 1-0 จากไมเคิลเกรกอริชครับ แต่ว่าเจ้าบ้านยิงแซง 3 ลูกรวดจากอิลาสเบลบูยิง 2 ประตู แล้วก็อีก 1 ลูกมาจากเดวิดรวมนะฮะ ไลป์ซิกก็ถล่มเอาชนะไมล์ไป 4-1 เจ้าบ้านได้ 4 ประตูจากอันเดซิงวายิง 2 ประตูที่เหลือมาจากโดมินิกโซบอสไลและก็คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคู ส่วนทีมเยือนได้ 1 ประตูปลอบใจจากลีแจซัง ส่วนไอทัฟแฟรงก์เฟิร์ตวันนี้เปิดบ้านแพ้กับดอร์ทมุนด์ไป 2-3 ทีมเจ้าบ้านครับนำไปก่อนถึง 2-0 ด้วยนะจากลาเฟลซานโตสครับยิง 2 ประตู แล้วก็ทีมเยือนยิงแซง 3 ลูกรวดจากตอเกนฮาซาจูดเบลลิงแฮมและก็มามูดดาฮูด นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยอันดับ 1 ยังเป็นบาเยิร์นเก็บไป 43 อันดับ 2 ดอร์ทมุนด์มี 37 อันดับ 3 ฮอฟเฟนไฮม์ 31 อันดับ 4 ไฟรบวกมี 30 อันดับ 5 ไบเออร์เลเวอร์คูเซนมี 29 อันดับ 6 อูนิโอน 28 อันดับ 7 แฟรงก์เฟิร์ต 27 อันดับ 8 แล้วก็ 9 เป็นไลป์ซิกแล้วก็โคโลนมีทีมละ 25 อันดับ 10 ไมน์มี 24 อันดับ 11 โบรุสเซีย มึนเช่นกลัดบัคเก็บไป 22 อันดับ 12 แฮร์ธ่าเบอร์ลินมี 21 อันดับ 13 กับ 14 เป็นโบคุมแล้วก็โวล์ฟบวกมีทีมละ 20 อันดับ 15 กับ 16 เป็นสตุตการ์ดแล้วก็เอาส์บวกมีทีมละ 18 อันดับ 17 บิเลเฟล 17 แล้วก็อันดับ 18 กอร์เดเฟอร์ครับเก็บไป 6 คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นเลวันดอฟสกี้ที่ซัดไป 20 ประตู และเดี๋ยวทิ้งท้ายกันที่โปรแกรมในค่ำคืนวันอาทิตย์นี้นะฮะก็จะมีแฮร์ธ่าเบอร์ลินเปิดบ้านเจอโคโลนแล้วก็โบคุมเจอโวล์ฟบวก